ภาคเอกชนภูเก็ต แกรนด์โอเพนนิ่งสุดยิ่งใหญ่ครับ ที่ศูนย์การค้าไลฟ์สไตล์เดสติเนชันที่สมบูรณ์แบบครบจบในที่เดียวครับ นายศรัทธาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ร่วมเปิดศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาฉลองไลฟ์สไตล์เดสติเนชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดและครบจบในที่เดียว กับการออกแบบสุดสร้างสรรค์ Carnival Village ด้วยแนวคิด Retail Retailtainment ครับ พื้นที่ที่เต็มไปด้วยสีสันความสนุกสุดตระการตา โดยมีร้านค้าและแบรนด์ชั้นนำอีกมากมาย สร้างสรรค์ประสบการณ์ Eat Shop Play ในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใคร พร้อมเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้คนที่หลากหลาย ทั้งนักช็อปชาวไทย นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่นอกจากจะสร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งที่แตกต่างแล้ว ยังเปิดโอกาสในการสร้างธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศ สร้างอาชีพและรายได้ให้กับชุมชน โดยมีกลุ่มสินค้าที่น่าสนใจมากมายครับ เช่นอาหารแปรรูป อาหารแช่แข็ง เครื่องดื่ม สิ่งทอ เครื่องจักสานต่างๆ นอกจากนี้ยังมีโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีมาสาขาแรกในภูเก็ตที่มาพร้อมกับเครื่องฉายเลเซอร์เพล็กที่ทันสมัยที่สุดในโลกตอนนี้ครับ พร้อมตกแต่งธีมคาร์นิวัลต้อนรับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ตลอดทั้งปีนี้ครับ สำหรับภายในงานมีโชว์พิเศษจากนักแสดงหนุ่มชื่อดังนนท์กรพัฒน์และโมบายพิมรพัฒน์ที่มาพร้อมกับพิธีกรอารมณ์ดีดีเจอ๋องเขมรัตน์ครับ พร้อมตระการตากับขบวนพาเหรดคาร์นิวัลและการแสดงวงโยธวาทิตจากน้องๆโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยด้วยครับ